สวัสดีท่านส้วนมวันนี้กัมาพบก,กับน้องดัดซ่ากินเนาะการล่นเติบเนาะที่บอเลทงคลิปเดี๋ยวโทรศัพมีปัญหาเราก็เลยบอเลไทยคลิปประมาณสองสามวันบอเลสามสี่วันนี่กัประมาณนีณ้แหละก็บจิวอะไรกันวันนี้กัมาพบกับน้องดัดในโอเคะนอนได้กาเฮ้ยออกมาหาเลยออกมาอย่าเอาว่านอน แถแดงน้องสมภูน้องเลยอ <laughs> เอาเดีส๋สิอันนี้ที่ไรวันนี้เขาก็สบซีผ้ากันกไปกินข้าวเปียกนานพักเที่ยงจากการเทียนไปจะได้การเทียนเลยมื่อยจ้าเมื่อยแห้งบํารุงสภาพก็สิมือยา,อยาบเลยเต่อมือกรอบสายกรอบเขาให้เห็ดหัดกรอบเออดีแบบเออมากกาันกะหนหนึ่งเด็กะเขาก็มาเข้าห้องน้ามีห้องเถกน้องหงเกาะว่าอยู่ห้องโดนแบบ มันบวเป็นตะขวแล้วม,มันพังวันนี้เขากะ <c oughs> เออกอะว่าในน้อยนึงวันนี้เขากะสีรงไปกินข่าเปียกยู่วอนเก่าอยากเป็นยางรงอยู่เลยกับเมื่อยเติบเน,น,นาะรถมีอยู่กับขี่ขานขี่บัาม,มันเนี่ยไ,<ป>ไม่คือไม่ชอบพิซซ่ารประหลเ <c oughs> สร็จแล้วคนงามแล้วก็เนี่ยบวบเตรงตัวเองเดี๋ยวาเขากะสีไปกินข่าเปียกแกเนาะไป ยางคือก <Com prit. S 1> <champions> ันหัสูุเข้าวนามคือแน่ต้องขออไ้เนา่สวัสดนปะยางไปยางมายังไปยังมาจะสอบจะจะลบได้คนดูคนดูมันยางนั้นเทียน กามาหอดนี้เขากาซียางวีเขายังต้องหันคนร้ายเสรกามีสมาชิกเพิ่มอีกผู้หนึ่งเนาะเสร็จเลยเคยซาปาเนาะอันนี้ซาปาบันม่วงบ้านทาแดดแทะเยอใหญ่ไปเสรจเลยเยอะนอนแข็งแต่ก็น้องสมผูสถานการ์ชวนตัวเอาไปเส็กมันท้อนได้ฝาก แบบโอ้นทางนั้นพุสอดมาทางนี้อีกเดียวเปียวมันปิดบ่บอดเฮ้ยเอาจะบาไปเออเดียวก็ทีอยากไปาพักเดี๋ยวมาหาเพื่ได้พืได้ี่ักก็มีตอนตอนบอดายอะไรเยอะๆพอดินอยากนาะจสิเละไปใส่กันเ่ อาจาเอาเฟอร์ไปนเอนกัเปียกโลอันนั้เห็นกัเปียกโลข้ามันบดโดเดี๋ยเอาเพราะขกัเปียกเป็นทงกุ่มคกินนัน่าสดกินบ่ได้จะเป็นนยอยากินบ่ได้ใ้แท้ไปไปนั่งนั่งใสว่าเต็มูิงวนั่งกับอาจารย์มีนั่งอาจารย์อือ เีส,ออส,สื่ออาหอยมือสาบอท่านง่ง่วงบอสงลูกบัที่วัไนไงที่แม่เราเหตุสายาไปบอทนเลาลูกมาแล้วไปแต่เจ็โ<อ>มง<ป>คอยคนมากกินยูหัปิกระดงสะเาเว่ยหอยมกินตหอยตัวแล้วขอกินตัวพักตัว<อ>าม,ามันหนามันหนว เออโมโเออขลังตอนกินหน่าเหนือเนาะมึง้ำบก้อน่เขาก็ได้กินได้มาเอาบกินหนุ่ไปนั่งน้ำเขาอย่างี้ยนุ่มบกินเนาวจัหน่ากินแต่แจวมันแจวตาหมาบ่กินไว้กินทะเลี่ยนดอุ้ยบ่หามึงมันกินแจวตาหมาเลี้นะกินตามาเาะเลี่ยนก็ปล่อยหันพักอันนี้เนาะขเลี่ยนไปนอนอยู่อ่ะ มันโ่เองกินหมาเดี๋ยวมึงแม่ยังจ้ะกูก็กินหมากูก็มันอนอยู่วัดเฉยกูหรือว่านี้จะกูเนาะมึงก็ยังแม่บัดไปทานก่อนก่อนมึงก็กินหมามึงถ้มาเป็นกินนลำไส้โว้ยกูกินแต่เจียวทำกันกันทำกันก็แยดแยดว่านหมาว่นมันไม่กินหมาบวหมาคือเห่าเสียตัวมึงไปไหน โอ้าเขาไม่ได้กินไหนเขามื่อนั้นกูเห็นมึงหยำอยู่มึงเนี่ยข้หยำป้อนลูกก็ซือๆโอ้เรามันบ่ลลกของเขาเจ้าบอลลุกเป็นตางกับเป็นอ้โหยำป้อนลูกมันกับเขาเคาะเลยเนาะหยำหนวมันหล่ำเดินลงคอเลยให้จะบปกินเขาลอยหยำมันก็ได้กินแล้วปอนลูกเมื่ก็ได้กิน ว้าไปัวจังสัตนี่ไปังัวน้อยกินข้าวกับย่างมันจุกจุบใจ่วยเกิดจกใสเดี๋ยวนี้ปุณนบณปหินก็กินม้าเน่นวกับเวรกินม้านล้ก็เจียเปนกับกินมาคือัุกจบใจเป็นจีวาปีงมูีะใสกินแหลแสบ่ากินปิงมาอ้ยมันชขื้นกับเลกหกินมือเากินมาแว่าแสบะ เชฟเคยมาเป็นดัเพื่อนทาเนี <iah. S 1> ่ย <Charl> ง <ize> ู <lamps Male in Japanese> ้เคยแ่ไหนรูกสาวเาตอนนันดเนี่ยนเป็นสาวเป็นสาวอเสาวลซ้จางเลนะครับเพื่อนเขาเ่เอาเอาันั้นเอวเห็เสิอเก่มากเลยรวมงานไ้ยังเมหันขาวเป็นสาวหือเป็นัหมีีหันซ

บอกจะไปหลินเมืดหน่อยเนี่ยเด็กข่อยผู้เดียวสู้เพราะว่าสิไปน้อยอย่าไปที่ว่าเพล่นนคนะะคุณบุ๋มมู่นะเอาเคยเด็กไปหาหลินที่เขาเวอร์ก็จะไปหาผูา้สาวเพื่อนตัวหยอกนคนอนะู้หูเปล่าคุยอยู่ผู้เดียวกห้ามเนี่ยหนักกับยูน้ำแข็งเจ้าสองคนบ่าเ <c oughs> นี่ยบอกบ่าเนะอ้าฉหนักจะอยู่ผู้เดียวคยสิไปว่าอยู่น้ำกั็นะเอ้า ไปเิงกัปโี่ไปพร้อมกันเดียวโอ้ยดอกไม่ใช่เบาวุ้งเอาเมียอะรมานมเยหรือดื่มยังซื้องันกับเดี๋ยวน้ำกลไม่มีใจแรงจไดก็เมื่อไรล่ะเก็แเสื้อข้าซีนยิ่ตุลานก่งดมัเขี่ยมแบเนี้จะยังไงจต้อ ต้ังนอเป็นเบาะอย่างเงียนอนเป็นเวลาเนี่มันไปทางหนเรื่อยๆมันมือโบมือขับมาเนี่ยอีังบันี่เนี่ยหนึ่งแบบว่าขับหลังโบมีไปหนาเนี่ยดัาหน้าดิเขมีแต่ขับหลังจะดัไปทางหนาใช่

cái nhang ăn bóc nhang nhà nhang bóc nhang mình đi bóc nhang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  Cái nhang nghe cửa tốt, cửa tài cái ngon kỳ luật. มึงเป็นจะเมืออมึงเปนระดมหลงหงอนี่ไทยบาทมึงเป็นระดมยังไงไม่ซื้อลถดบ่เออไม่กิน่อฉันจีน่ไม่กินหงอไม่กินงใต่ก็ซื้อมาเกินสามสกว่าสิเจ็ดจโอ้ ตัวใหญ่ๆตัวแดงแดเกาลีนี่กินเขาเนี่ยเขเลยนมอยู่เนาะอืมกินได้ด้วยแล้วว่า้ะไรบ้ากินจับไฟเกือบไรเกอบอเขาบตขัวเขาโดจอ จเอาตอนอาบเออันนี้ว่าปยยาห้เเรืองนั่งชมเพื่มไเอฟซีเนี่ยเนี่ยมีหมูเนี่ยมีสยามนี้ชาทุเรยนหรบายเบิรงขึ้นว่าเ้าตอแล้วบางหัเ้าตอแล้วขอยานเขาถึงไกินไมเมองไเรเอาอะไขึ้นนี่บ้างนะเน่บ้างนะตอนั้นหุงแล้วเานี่ฮั่ล้งแล้วจิ้า กินเสีบเสบไหมหุงแล้วตอนไหนพยานพวกเพื่อนกินไปแซ่เยไม่อีกใ่หวหลอดหลอดไฟอ่าซื้อมาตมาดนึ้มันบถือจริงบ่ดถือสองไปซื้อมาใหม่บะเปลี่ยนเปลี่ยนล่างกล้าวันนี้เขากะได้ออกจากงานแล้วอไเไอแตกล้านี้เขากะ สิแกยมขอเยนเลยเนาะเพราะว่ามันหมดเวลาเยนแล้วแล้วก็กอนสิไปกับฝา,า,ากกดไลค์กดแชร์กดติดตามาาของเราน้ำเด้างฝากกันในคลิปนะ